ตื่นมายามเสาร์บรรยากาศดีดีทุกคนมืดขึ้มเนาะเมื่อคืนนี้มันมีฝนตกลิ้นปล่อยๆว่าแต่สีแห้งเมือดก็พอตะปันนั่นตื่นมากบบรบโบได้อยู่บระโบน้เศาร้เบิง์กที่ควมยูสาบายดีสาบายดีตอนเสาร์เ้ยทุกคนยินดีตอนหับวข่าวสู่สองเสาวันลันทุงเด้อเน,อะนะาววนะ จะเมนว่าดูโอ้ดูแท่ดูว่าผมมาเรือเของปลุกของฟังหนุกขั้นกับตอนนี้หนานี้อันนี้พักเสริมแล้วเนาะฝุ่นมใส่่าเพื่อนเอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่เดี๋ยวสิผ้าเราย่างเบิงเข่าพี่น้องเพราะว่าเขาหน้าซ่อนกำลังเขียวกับนาลุงเลินเนาะเขาไฮนี่ก็คือมันเป็นหน้าไ้แห กำลังเขียวพาหลอดพงน้ำบรรยากาศยามมื้อเสากันเด้อทุกคนเมื่อวานนี่ไม่์งยลุ่นลงมาเก็บมาแต่งแต่ว่าตอนฟันขึ้นมาเตะดับน้ำพอดีลกกายามเมื่อเลงหอดปฐมไาทายคลิปอีเมสเข่าหน้าห้ยหย่ด็กคือกำลังเริ่มเขียวเนาะมันโดยความที่กาเฮานะ่ะมันเป็นกาอ่อนและมันอยากบัด มันก็นเลยเขียวสาเนเขากำลังเขียวแล้วก็คือเฮาก็สิเด็กกักนำไว้ขำไปตลาดซานุมานเฮาสิไปซื้อปลามาปล่อยกับเบียใหม่ยังพูดได้ไปอยู่เตาหอบนี่ไปแท่เลย ันนี้สิเป็นเขานาลุงเลินทุกคนว้าโถเขียวงามแล้วบางติ้เขาลุงเลินเล่ากระดำก่อนเสาร์วันมือหนึ่งดำก่อนมือหนึ่งสองมืออนี่แหลนะเนาะเราลกกาไวก่อนข่อยสองมือและต่อมาเนาเล่ากระดำมเขาเล่าก็คือติดเขียวเรียบร้อย กำลังงามเลยเบิ่งตีเพินพ่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเนาะกำลังขึ้นทงนากำลังเริ่มเป็นสีเขียวบรรยากาศาายำไห้ยมนากลับมาเร็วทุกคนป้นาเถหนา้าน่านี่นะของผู้ใดได้ห่างจังปางอยู่ แนมไก่ๆคือเขียวๆพ่อมม่ไก่กับนาะข้อง,องห,นหน้าเป็นของผู้เจ้าเองหรือจังใดหรือข้องหน้าอมลินนี่แถวกลางนะเป็นหน้าลุงเลนถี่ติดทางที่มีน้องอะนะของเบ้ากี เียวกะจีเนี่ยไปทางไหนก็คือสบายตานาะทุกคนเมื่อคืนนี้ว่าสิเป็นย่างบากหอยหดไปด้วยซ้ำเพื่อเขาแตกก่อี่ก็คือสีใหญ่เบิดแล้วนาะปลาเข็งตอนนี้มันสั่มแบบว่าพอเขาคิดเขาถอดเลยหากจยกอยู่ใส่เบิดอกส่วนบางกีนี่น้ำอากแหงลุงเลินเราเลยอันสูบน้ำในน้องลงมาใส่ให้นาเพราะว่าเขามันเคี้ยวซ้ำนี่แหละมันก็อยู่ในส่วนที่แบบ เก็บหนำไว้ใน้หนาไวไ้ใดเดยขันเท้าปลาให้มันแหงเบิดพัดยันยาขึ้นโอ้หอยเบิ้งตีหอยนะมือแรงยังสีลงมาหาเงืองคิดอยากกินก้อยมักหอยพี่น้อง มกแก่งอีแม่ขนาดเก็บไปเมื่อวานนี่ระเบิงเขาสวรรค์เองนะมันกะลังเขียวแหละก็ยังอยากมีสีเหลืองๆอยู่เนาะเพราะว่ามันบัดไปขนาดว่าหลังจากที่เฮาดำแล้วนะมันก็ยังมืดขึ้นอยู่ท่ายเหมือเขามันก็ยังขึ้นยากคันแม่นว่าแดดเลยตั้งแต่ดำแล้วนะตายเบิดเลยเขาคิดว่าก้าอ่อนก้าบวบมันเตะแห้งกับ่ได้ ว้าวอันนี้มักแต่งเด้อทุกคนพอดีได้เมื่อลงตลาดมื้ออื่นนี่กำลังอันใหญ่ทังกระเก็บเถ้อซองเถ้อยาคอลลอแคแหล่แล้วเห็ดข้างหายแต่ว่ามันอันล้ามมาหัวบัวงติโพดว่าเครืองงามอู้ มากนะงามอิหลีอันนี้มักแต่งแตงแต่ตอนเขาสือมาหายั้งแต่ส่วงที่เมื่อสวรรค์หนาแรงวังกี่นี่เพิ่นกระปุกดมีพอได้เก็บอยู่เดี๋ยวมือแรงสิพามาเก็บเดี๋ยทุกคนนี่มันงามใบเดทางในกับอุตุอ่นต้นเดี๋ยวมาลุ่นกันว่ามือแรงมืออื่นเข้าสีได้จักถงเนาะ ซอนสิภามาเก็บใบานาะงามแท้งามว่ะอี่แม่เราก็เหตุแบบเอซบอกเลยเดยเนาะซอนบอกว่าแม่เขาอันให้เดทใบมันออกเราก็ลงมาเด็ดแต่กันยังบบเบิดทางสีย่างเก็บหมักแตงก็กคือตรงหลัดไ้น้าเขามาหย่อนคันน้ำมันหน่อยบอมีบอนอยางแต่ว่าไม่ไงรุ้นเราดูปลูกนี่ ความวัรมศาสตร์ของแท้มันมีหมดขึ้นมาบางติหมดคันป้าถัวอีเมจะเื่นไหมนี่หมักงามอิลีหมักแต่งขาวมีตะหน่วยอบอวบเครื่องปลูกคองฟังแล้วฟังนี่นะสุดคันแทนาคันแทนาสีขางก็คือปลูกปลูกหอบสีขางเลย ปลูกกินนี่แหละเนาะเลือก,กินก็ะขายแต่พ่อเขาปลูกข้ามีแล้วมันกับโบยากก็คือเก็บไปขายพาอได้ลงตลาดแต่ละอาทิตย์บรรยากาศทงนาะเขากำลังขึ้นกระสิประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยวก็หอดยามป่าลงรีลงตอนพี่น้องอันนี้คือบ่อนที่เรามาแซม มันเปื่อยไหมยางไปแต่ละไฮนะ่ะใน้นำนะจ้าสิเป็นป่าหรือเป็นยางแตกเซลเซลอยู่เป็นปลาซิวปลายางมาจากเบืองกิู้เป็นบอกเวลาห้ายางนําสิติงยุมยิมยบยิมอยู่เห็นปะ ปีนี่ดำน้าแล้วก่อนหมูเนาะปีที่แล้วนะมือนี่สวรรค์ห้างกระดำน้าแล้วเด้กระจ้างแต่ว่ามันกระหล้วแถวของอีเมลนี่แหละความทรงจำในเฟซบุ๊กกำลังเตือนปีนี่เขาจนเขียวแต่ละปีในการเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะ่ะก็คือบ่ซ้ำกันเนาะฝ่าฝนมันตกบ่ได้สม่ำเสมอบางปีก็ได้ดำซาซาบางปีก็คือปีนี่ได้ดำไวก่อนส่วนน้าสาว เขาเบากีเนาะเมื่อนี้ซ้ําตากะยังตากาซีหาให้คนงานเพิ่นกับบท่านในเมื่อดอกพี่น้องก็ซีมารวมกันน้องหมิงน้องหากที่ไปดำหน้าห้เขาเบาเตียหน้าติดกันเพิ่นกระแล้วแล,ล้วน้องเพิ่นแล้วน้ำและเขากระเซาจางและเบากีก็เลยว่าห้มาซอยในหนีเพราะว่ามืออื่นเขาเจาจะกลับเมืองและเด้เสาแห่งสีมเมือปลาและเด้อทุกคน ตวามือนี้สวรรด์บได้ไปสั่มหน้านำนาสาวเด้อน้องเฮาสีเมือเตรียมของขายเพราะว่ามืออื่นวันอาทิตย์คอยซื้อเครื่องมาตต็งเต็มเมือกอแล้วว่าสิเปิดหันปิ้งอย่างตต้งเต่เจ้าของดําหน้าแล้วแต่บัดทีนี้เขานาสาวเขาเแล้วได้เฮาก็เลยบรา้เปิดกัดตรงไปดําหน้าสอยเพิ่นก่อนเนาะและมือนี้มันก็หอมแล้วมือสุดท้ายแล้วก็เลยว่าขออนุญาตเมื่อเตรียมของขายก่อนเด้อทุกคนเงินก็ต้องหา หน้าเฮากะซอยลายมือและเด้เมื่อมือเดียวบเป็นยังดอกพัวเหมือนี้แล้วกัแแหลวเลยเนาะมืออื่นอยากเมื่อลงตลาดแลละกําลังจังนันคือคือขายอยู่บ้านเลยอยู่หนาหา้านเฮาก็เปิดปกติพอาะว่าเหลวหน้าเบิดเลยดิปารีกับทรงไซเแลวมื่อนี่แหละยังเหลือแต่หายหน่อยๆกับปกกับแบก งามแถด้เขาหน้ารุงเลิ่นเนเบิ่งเห็นและสะอ่อนพี่น้องเพิ่นสั่งขี่มูมาทอได้สอบผูมาใส่หน้านี่แน่แหละก็ไปใส่หน้าวาันเนี่ยน่ำซ้ำหนี่นะพอดีเนาะระวันปุ๋ยเหมือก่อนบ่หน่อยบ่ร้ายเกินไปขันโบมี้น่ำเลยผดหยาเกิดได้บัดที่นี่ นะคือใส่แนวพัน์เดี่ยวกันเวิดบบได้ใส่เขาเดอ,อปีนี่นะว่าใส่เขางาั้นมันเป็นขาขาวนนาจะดอกคําสิบเอ็ดบอกข้าเอื่นแต่ว่าบานซอนอื่นเขาขาวเขาแดงซื้อแนวพันธ์ขาหนะนนี่มันขึ้นไปนีกก็ติดบ,บานเลยจ้ะผูกบรรยากาศนี่มไปทะเก็เคี้ยวกระจีเลยนะโอ้ยบางทีสองสาว เขาสลาก,กับไอมอนตังเ่ดำนาเจ้าของแล้วกับโบมีผู้ใดได,ด้ผักดอกเนาะขันหยัดพี่น้องเจ้าของโบเล้วนะ่ะสองน่ารานก็คือกันสองเอ้ยน่งไปสวยปรลีขั้นแถวใดเฮาดำแล้วใหม่นะเนี่ยมไปมันกับสีเหลืองๆแบบนั้นเลยหน้าเบิดที่โพโวเหเคเนาะ ว่าแม่เดินยนต์หลุดกุงกวงแปดพูดยูทงเดี่ยวกันเบิดอยูน้ำกันอีกสะออนแต่มักห้อยหน้านี่แหละย,ยังเหลือแต่หน้าเ่านี่เด้ที่แบบว่าหลายๆนะพี่น้องเพราะว่าเอามาปลอยใส่น้าเจ้าของแนนาะแล้วก็กิ่นนะก็คือเก็บแต่หน่วยใหญ่กินพอประมาณมันกันเลยยัง แบดน,นี้เฮาอยากย่ำได้เฮาก็ลงมาเก็บเอาก็สซิบดบเห็นบ่มันออกตลอดไดบางโตมันก็เข่ากลับนะบางโตก็ออกย่ำกลางคืนนะมันสีขืนมาทุกคนเขาสวนสิพามายืองมือแลงนี่แหละยามกลางคืนนะมันสีออกมาหากินเด้๋ยมันก็สีขึ้นมาตามคันเทนาตามนำ้ำแถวตน้นเขานี่เห็นบ่ก็ยังใตยอยู่ตามน้ำไหล คห,หอยน้ำในสาก,ก็คือบกไปหลายเติบพี่น้องจากที่มันเต็มเนาะเพราะว่าลุงเลินแล้วสูบลงไปใสน่นาเดมันตอนมันบบมีน้ำโอเคทุกคนคลิปนิสซ้นสิด้เมื่องและเด้อเนาะเมื่อหาสื่อเครื่องปรุงเสียบคล้องขายล้าเนาะขอบใจเบอร์สู่หูสู่ขนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวัเดอเนอะาะเมื่อแล้วสบายดีพอกันคลิปหนาเด้อทุกคน